สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะพาน้องมิวมิวมา เดินดูตลาดสะพานปลาแหลมฉบังนะครับผม ตื่นเช้ามา ไปไปเจอกันเลย นี่ครับก็จะมี ปลาที่เอาขึ้นมาจากทะเลเลยนะครับนี่มิวมิว ปลาที่พ่อแก๊สสั่ง เออโอ้โห นี่ครับ สา ก็จะเป็นอาหารแห้งครับ มาดูฝั่งนี้ โอ้โหมีกุ้ง ลายเสือ มีหมึก ของฝัน นี่ครับเรือก็ทยอยขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็น ปูม้าเป็นๆ เวลา เดี๋ยวเราไปดูกันอีก ด้านในกัน โอ้ ปลากระพง ร้อยสี่สิบ
เอาอย่างอ่ะ
นี่ปลากระพงบ่
หืม
ปลากระพง นะครับปลาหมึก
ปลากระพงนึ่งน้ำปลา
สด
น้ำปลา เอาไหม
ปลากระพงอันนี้ปลาอย่าง นี่ครับ อันนี้ก็ <laughs> อะไร ครับผมอันนี้เป็นปลากระพงนะครับ เมนูน่าจะเป็นแบบพวกนึ่งชูชี นี่ครับผมได้กระพงมาหนึ่งตัว นี่ ตัวละร้อยสี่สิบ
ไปแล้วค่ะ
ไป
สั่งอะไรอ่ะ
นี่คือปลาอะไร ปลาในที่ขี้เกียจมันสั่งตัวน้อย หมึก หมึกเขาน่าจะเมาแล้วนะครับ อืม เป็นอาหาร ทะเลแห้ง ปูม้าเป็นๆเลยนะครับ ปลาสาก เราไปดูก่อน
แต่เนี้ยถูก
ปลาหมึกปลา เอ็นปลาหมึกกุ้ง
อาทิตาจะถูกประมาณโลประมาณหกร้อย
กุ้งขาว
ตาใจเต็มเลยแม่แต่มีตามีขี้ไง
นะครับ
โหแล้วไม่จ้าดูก่อนเลย
เนี่ย ปลากระเบน นี่ครับผมเราก็จัดไปอีกหนึ่งตา เอาสักสองโลนะครับผมเดี๋ยวเชฟ แก้แห่งทุ่งนาแลจะทำเมนูเด็ดให้กินนะครับ เขากำลังหาตัวที่ มันได้สองโลอยู่นะครับ นี่ครับก็ เป็นบรรยากาศยามเช้าที่สะพานปลาแหลมฉบังนะครับผม ผมว่าคิดว่าน่าจะมาสาย นี่ครับผม ก็ปูม้าแต่เรามาได้เป็น โฉมงามนะครับ เนี่ย โฉมงามหนึ่งโลแล้วก็ ครับ ปลา หนึ่งกิโล แล้วก็ กระพงหนึ่งตัว ไป ปูม้าพวกอะไรก็มีนะครับ อาหารแห้งก็มีนะครับผม
ดูก่อนได้นะคะพี่ทำเองหมดเลยนะคะ
ตื่นหรือยัง
แต่ก็ต่อยมันบ่อันนั้นนะมีแต่อันเก่าแต่อันนี้แบบสดๆเลย ตัวใหญ่ๆนี่เหรออันนี้แปดร้อย นี่อัน แบบนี้ก็มีนี่แบบผ้านี่ใสมากเลย มันเหลือถุงเดียวนี่ถุงละห้าร้อยห้าสิบ เออ มันทำมาไม่เยอะ
เมียว เมียว <laughs> นี่ครับผม
เจ้ามาหยุดเลย
สามร้อยกว่าบาท
ใบค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
ของ
เชฟแก๊ส ไป ไปใส่ทีเดียวปะ
วันเอา
ครับผมงั้นก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับสะพานปลาแหลมฉบัง ได้ของกันไปก็เยอะนะครับ ไป